เพราะว่าฟังไม่เข้าใจคนสอนสอนไม่เข้าใจ บรรลุธรรมได้ในขณะที่ฟังธรรมนี้เขาต้องมี มีพลังมี มีความสามารถที่จะรับความรู้นั้น คนที่จะบรรลุธรรมได้ในขณะฟังธรรมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักบวช เป็นพวกที่มีศีลมีสมาธิแล้วเท่านั้นถึงจะบรรลุธรรมได้ ถ้าเป็นฆราวาสนี้ยังจะเข้าไม่ถึง ก็จะต้องมาฝึกรักษาศีลฝึกสมาธิก่อน แต่ช่วงแรกๆนี้พระเจ้าจะสอนแต่พวกที่เป็นนักบวช มีศีลมีสมาธิแล้ว พอพูดทางปัญญาเขาก็จะเข้าใจเขาก็จะบรรลุได้เพราะการจะบรรลุธรรมได้นี่ต้องมีศีลมีสมาธิ และมีปัญญา แต่ถ้าไปสอนกับพวกฆราวาสญาติโยมนี่ศีลก็ยังไม่มีมีก็ไม่ครบอย่างนี้ สมาธินี่ก็ไม่มี ก็จะไม่มีความสามารถที่จะเข้าถึงปัญญาที่พระเจ้าจะมอบให้เราได้คือความรู้ของพระพุทธเจ้า